สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีนิทานสนุกๆ คติสอนใจ มาเล่าให้ทุกท่านฟังเช่นเคยนะคะ ชื่อเรื่องว่าคำสอนของยาย ซึ่งเรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนนั้น เรามารับฟัง รับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ นิทานเรื่องคำสอนของยาย นานมาแล้ว ณ บ้านหลังหนึ่ง มีหญิงชราที่อาศัยอยู่กับหลานสาวเพียงสองคน หญิงชราเลี้ยงหลานสาวทั้งสองเพียงคนเดียวลำพัง เพราะว่าพ่อกับแม่ของเด็กทั้งสองนั้นได้เลิกลากันไป และแม่ของเด็กหญิงทั้งสองก็ไปมีสามีใหม่ ตั้งแต่ทั้งสองนั้นยังจำความไม่ได้ แม่ของเด็กทั้งสองบอกว่าจะส่งเงิน ค่านม ค่าเลี้ยงดูมาให้ แรกๆก็ส่งมาบ้าง ไม่ส่งมาบ้าง แต่หลังๆไม่ส่งมาเลย ทำให้ยายเกิดความสงสาร จำต้องกัดฟัน เลี้ยงหลานตั้งแต่เด็กจนเติบโตขึ้น ทั้งสองคนเติบโตขึ้นมา คนพี่ชื่อแพรไหม ส่วนคนเล็กนั้นชื่อฝ้ายทอ ทั้งสองถูกเลี้ยงมาด้วยกัน จากคำสั่งสอนของยาย แต่นิสัยของทั้งสองนั้นแตกต่างกันมาก คนพี่เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เก็บขวดขายบ้าง รับจ้างล้างจานบ้าง และรับจ้างทำความสะอาดบ้านบ้าง ตามร้านอาหารบ้าง ตามบ้านคนบ้าง บางทีมีเวลาก็ออกไปขุดปูนา นำมาขายที่ตลาด พอได้ค่ากับข้าว มาเลี้ยงน้องกับเลี้ยงยาย ส่วนเรื่องงานบ้านงานเรือนนั้น ไม่ต้องพูดถึง ละเอียดละออและเรียบร้อยมาก ซึ่งแตกต่างจากคนน้อง ฝ้ายทอ วันๆเธอไม่ยอมทำอะไร เอาแต่นั่งกินนอนกิน แม้แต่ล้างจานเธอก็ทำไม่เป็น และเวลายายบอก หรือสอน เธอก็ไม่เคยฟัง แถมยังเถียงกลับอีกด้วย อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จแล้ว ยายจึงเรียกทั้งสอง มาอบรมสั่งสอน เพื่อให้สองคนนั้นเป็นคนดี และอยู่ในสังคมได้ หลานเอ้ย ยายก็แก่มากแล้ว ยายไม่รู้ว่าจะอยู่ดูแลเองทั้งสองไปถึงเมื่อไร ยายชราพูด แพรไหม พี่สาว ฟังอย่างตั้งใจ ส่วนฝ้ายทอนั้น นอนหูทวนลม ยายชราจึงพูดต่อไปอีกว่า หลานทั้งสองต้องเป็นคนดี หากว่ามีใครมาขอความช่วยเหลือ ถ้าช่วยได้ก็จงช่วยเขา อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปเอา อยากได้ก็ต้องอดทน ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ขอจงมีความขยันหมั่นเพียร และซื่อสัตย์นะลูกนะ ยายคงให้หลานได้เพียงเท่านี้ คนเรานั้นเกิดมาจน ไม่ได้ขาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด เราก็ต้องอดทน เหนื่อยกว่าคนอื่นนะลูกนะ แพรไหม หลานสาวคนโต รับฟังและได้นำไปปฏิบัติตามคำสอนของยาย ส่วนหลานคนเล็ก ฟังยายยังไม่ทันจบก็หลับไป เช้าวันต่อมา แพรไหม เธอตื่นแต่เช้า เตรียมอุปกรณ์ออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนคนน้องนั้นยังนอนหลับ ไม่ยอมตื่น ยายชรานั่งจิบชาอยู่ที่หน้าเตา แพรไหมจึงเข้ามากอดยายแล้วพูดว่า ยายจ๋า แพรไปทำงานก่อนนะจ๊ะ วันนี้แพรรับจ้างทำความสะอาด เป็นบ้านของคนรวยนะจ๊ะยาย เป็นบ้านของคุณนาย อยู่ไกลจากที่นี่หน่อย และอีกอย่าง แพรยังไม่เคยไปด้วย แพรจะต้องออกจากบ้านแต่เช้า กลัวจะหลงนะจ๊ะยายจ๋า ส่วนกับข้าว แพรได้เตรียมเอาไว้แล้ว ยายกินนะ ถ้าน้องตื่นมา ยายกับน้อง ค่อยกินพร้อมกันนะจ๊ะ ว่าแล้ว หญิงสาวก็สวมรองเท้า หิ้วตะกร้าพร้อมกับผ้าขี้ริ้วเก่าๆ แต่ผ้าขี้ริ้วผืนนั้น เธอซักมันจนสะอาด เพราะว่านี่เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว เมื่อแพรไหมออกไปทำงานได้สักพัก ยายจึงเข้าไปเรียกฝ้ายทอ ฝ้ายเอ้ย ฝ้ายเอ้ย ตื่นได้แล้วลูก สายแล้ว ตื่นมาทำงานบ้าน มาช่วยพี่เขาหน่อย จะได้เป็นการเป็นงาน เสียงของยายเรียก ทำให้ฝ้ายอารมณ์เสีย เพราะกำลังนอนหลับสบาย เธอจึงตะโกนกลับมาว่า ยาย เงียบๆหน่อยได้ไหม คนจะหลับจะนอน รู้แล้วน่ะ พูดอยู่ได้ คนจะหลับจะนอน ยายพูดแบบนี้เป็นพันรอบแล้วนะ ยายชราชินและชากับหลานสาวคนนี้ไปเสียแล้ว ท่านคิดเพียงว่า ถ้าไม่มีพี่สาวอย่างแพรไหม ฝ้ายทอจะอยู่ในสังคมได้อย่างไร ยายส่ายหัวก่อนจะเดินเข้าสวนเล็กๆ เพื่อไปรดน้ำต้นไม้และเก็บผัก เพื่อเอาไว้มาทำอาหารในตอนเย็น ส่วนแพรไหม เธอเดินมาถึงหน้าตลาดสด เธอก็พบกับร้านขายผลไม้ ซึ่งลุงเจ้าของร้านนั้นเกิดมีธุระด่วน แม่เข้าโรงพยาบาลจึงได้ขอร้องให้เธอช่วยดูแลร้านแทน จากคำสั่งสอนของยาย ถ้าช่วยเหลือใครได้ก็จงช่วย เธอจึงได้มาช่วยเฝ้าร้าน และเมื่อลุงขายผลไม้กลับมา ก็ขอบคุณในน้ำใจของเธอ ลุงขอบคุณหนูมากนะ ที่ช่วยลุง ดูสิ ลุงทำให้หนูเสียเวลาเลย แพรไหม ยิ้มแล้วตอบลุงไปว่า ไม่เป็นไรจ้า หนูยังพอมีเวลา และเธอก็ได้ขอตัวเดินทางต่อไป หญิงสาวเดินฝ่าแดดและลมมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เธอยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อ และเธอก็ได้มาหยุดอยู่ที่ร้านขายขนมปัง เจ้าของร้านอยู่ร้านคนเดียว พนักงานไม่มาจึงยุ่งและวุ่นวาย เจ้าของร้านจึงได้เรียกให้เธอเข้ามาช่วย แพรไหมจึงรับปากและได้ช่วยทำความสะอาดเตาอบ และเก้าอี้ในร้านให้สะอาดหมดจด เจ้าของร้านรู้สึกดีมากและพูดกับแพรไหมว่า น้าต้องขอบคุณหนูนะที่มาช่วยน้าดูสิเนี่ยเสื้อของหนูเปื้อนหมดเลย แพรไหม ยิ้มและตอบไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ เสื้อของหนูหนูซักออกได้ และเธอก็ได้ขอตัวเดินทางต่อไป เธอเดินผ่านไปเกือบครึ่งกิโล เธอก็ได้พบกับชายชราที่กำลังปั่นรถถีบ ชายชรากำลังไปขายผัก จึงร้องให้เธอนั้นช่วยปั่นรถให้ เพราะว่าแดดร้อน และชายชราก็เหนื่อยมาก แพรไหมเห็นว่าเป็นทางเดียวกัน จึงอาสาปั่นรถปั่นให้กับชายชราคนนั้น ชายชราจึงได้พูดกับเธอว่า ดูสิ หนูต้องมาเหนื่อยเพราะตาเลย เธอจึงตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณตา นั่งพักสักเดี๋ยวก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ และเมื่อมาถึงทางแยก แพรไหมก็ขอตัวแยกไปอีกทาง เธอเดินตากแดดมาจนถึงบ้านหลังใหญ่ ราวกับคฤหาสน์ เธอยืนอยู่หน้าประตูแล้วก็เคาะประตูนั้น ก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ เธอร้องเรียกอยู่นาน ก่อนจะมีหญิงสาวแต่งตัวดีและสวยมาก ราวกับเจ้าหญิงได้เดินมาเปิดประตูให้กับเธอ เข้ามาสิ หญิงสาวสวยคนนั้นพูด ก่อนจะบอกกับเธอว่า เธอจะต้องทำความสะอาดทุกห้องทุกซอกทุกมุมในบ้านให้สะอาดหมดจด และห้องโถงชั้นบนที่ล็อกกุญแจเอาไว้ ห้ามเธอเข้าไปโดยเด็ดขาด แพรไหมรับคำอย่างว่าง่าย ก่อนจะเริ่มลงมือเช็ดถูทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมและทุกห้อง และเธอก็ไม่ได้เข้าไปในห้องโถงใหญ่ เพราะคำสั่งของผู้หญิงสวยคนนั้น หลายชั่วโมงผ่านไป เธอก็ทำงานเสร็จเรียบร้อย โดยมีเจ้าของบ้านแอบดูอยู่ห่างๆ เจ้าของบ้านประทับใจและเห็นถึงความซื่อสัตย์ที่แพรไหมนั้นได้ทำ จึงได้จูงแขนและพาเธอมาที่ห้องโถงใหญ่ และเมื่อเปิดประตูเข้ามา แพรไหมก็แทบช็อกตาลุกวาว เพราะในห้องนั้นมีทั้งเงินและทองคำกองโตบรรจุในหีบเกลื่อนกลาดเต็มห้อง เจ้าของบ้านคนสวยและใจดีจึงบอกกับเธอไปว่า นี่แหละ นี่คือค่าจ้างและรางวัลของเธอ เธออยากได้เท่าไหร่ เธอเอาไปได้เลย ฉันมีมากกว่าที่เธอเห็น แพรไหมเก็บเงินใส่ห่อผ้าที่เธอถือมาด้วย และได้ขอตัวลากลับบ้าน ขากลับ เธอก็เดินผ่านทางเดิม เธอพบกับชายชราที่ปั่นจักรยาน ชายชราได้ให้ผักสดๆกับเธอเพื่อเป็นการขอบคุณ และตอบแทนที่เธอนั้นช่วยเขาปั่นจักรยาน และเมื่อมาถึงร้านขนมปัง น้าที่ขายขนมปังก็ได้ทำขนมปังนุ่มๆร้อนๆให้กับเธออีก และพอเธอมาถึงร้านขายผลไม้ ลุงขายผลไม้ก็ได้บอกกับเธอว่า หนู หนู หนูมาช่วยเฝ้าร้าน ยามที่น้ามีความจำเป็น หนูอยากได้ผลไม้แบบไหน หนูเลือกเอาตามใจเลยนะจ๊ะ แพรไหมได้ทั้งผักผลไม้กลับมาบ้านเต็มตะกร้า และเมื่อเธอมาถึงบ้าน เธอก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เธอพบเจอให้กับยายฟัง ยายฟังไป ยิ้มไปอย่างภาคภูมิใจ ทุกคำสอนของยายทำให้หลานสาวนำไปใช้และนำไปปฏิบัติ ยายจ๋า ตอนนี้เรามีเงินแล้วนะจ๊ะ แพรไหมดีใจที่จะได้มีเงินซื้อบ้านหลังใหม่ เพราะว่าบ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านเก่าและทรุดโทรมไปมาก แถมยังเป็นที่ร้างที่ผู้ใหญ่ใจบุญให้มาปลูกกระต๊อบเพื่ออยู่อาศัย เธอจึงคิดว่าจะติดต่อเจ้าของที่และซื้อที่แปลงนี้และปลูกบ้านเอาไว้ เพื่อให้ยายกับน้องได้อยู่อาศัยและสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนฝ้ายทอนั้นเมื่อเห็นพี่สาวได้เงินมามาก ได้ทองมาเต็มตะกร้า ก็อยากจะออกไปทำงานบ้าง เธอจึงพูดกับยายว่า ยาย พรุ่งนี้ฉันจะออกไปทำงานบ้าง ยายชราเมื่อได้ยินก็คิดว่าตนนั้นหูฝาดไป นี่เอ็งพูดจริงหรือ ยายถามทวนไม่อยากเชื่อหูตัวเอง จริงสิยาย ขนาดงานบ้านเอ็งยังทำไม่เป็นเลย แล้วเอ็งจะออกไปทำงาน ยายไม่อยากจะเชื่อ ยายพูดแล้วก็มองหน้าฝ้ายทอ และเมื่อถึงเช้าวันใหม่ ฝ้ายทอก็ออกไปทำงานเหมือนกับพี่สาวทำ เธอเดินมาถึงร้านขายผลไม้ น้าเจ้าของร้านขายผลไม้ร้องให้เธอช่วย หญิงสาวสะบัดแล้วตอบไปว่า ฉันไม่มีเวลามาช่วยใครหรอก ฉันรีบไป คนขายผลไม้จึงตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอก และเธอก็ได้เดินต่อมาจนถึงหน้าร้านขายขนมปัง เจ้าของร้านขายขนมปังจึงร้องเรียกไปว่าให้เธอมาช่วยหน่อยเพราะลูกค้าเต็มร้าน เธอจึงตอบกลับไปว่า โอ้ย อยู่หน้าเตาร้อนก็ร้อน เสื้อสวยๆของฉันก็เปื้อนหมดนะสิ แล้วเธอก็เดินผ่านไป ฝ้ายทอเดินมาถึงทางแยก เธอก็พบกับชายชราที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ จึงเรียกให้เธอช่วย ปั่นรถถีบไปส่งผักให้หน่อย ฝ้ายทอจึงบอกกลับไปว่า ร้อนก็ร้อน ฉันเดินมาตั้งไกล ฉันไม่ไปหรอก และเธอก็ได้แยกกับชายชรา เธอมาถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ และทันใดนั้นก็มีเจ้าของบ้านแสนสวยมาเปิดประตูให้กับเธอ เจ้าของบ้านบอกกับฝ้ายทอว่า ให้ทำความสะอาดบ้านทุกห้องและทุกซอกทุกมุม และห้ามเข้าไปในห้องโถงใหญ่ห้องนั้น ฝ้ายทอฟังแล้วแต่ไม่ทำตาม เธอทำความสะอาดลวกๆ และได้หยิบจับของมีค่า แอบใส่ไว้ในกระเป๋าและตะกร้าที่เธอนำมาด้วย และเธอได้ขโมยเข้าไปในห้องโถงใหญ่ เธอตาลุกวาวกับเงินและทองที่กองอยู่ตรงหน้า ฝ้ายทอขึ้นไปนอนเกือกกลิ้งอยู่บนกองเงินกองทองอย่างสำราญใจ อยู่นานและเตรียมขนเงินและทอง เพื่อหวังจะเอากลับบ้านให้ได้มากที่สุด โอ้โห รวยแล้วเรา เธอขนไปพูดไป ทันใดนั้นเองประตูบานใหญ่ก็ถูกเปิดออก เจ้าของบ้านได้จับเธอส่งตำรวจโทษฐานไม่มีความซื่อสัตย์และลักขโมย และเมื่อยายกับแพรไหมพี่สาวของเธอ รู้เรื่องจึงได้มาขอร้องให้เจ้าของบ้านปล่อยเธอไป และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ฝ้ายทอเธอก็เชื่อฟังคำสอนของยาย และตั้งใจเรียนหนังสือ เธอไม่นอนตื่นสายอีกต่อไป และไม่เถียงคำที่ยายคอยบอกคอยสอน แล้วทั้งสามคนยายหลานก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ซื่อกินไม่หมดคตกินไม่นานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของคำสอนของยาย หากว่าชื่นชอบช่วงไหน อย่าลืมกดเม้นต์มาเล่าให้กันฟังนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ